สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของไฟมาเล่าให้พี่น้องฟังฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในอเมริกาใต้ฮะ เป็นไฟป่าในชิลีฮะเป็นไฟป่าระดับรุนแรงฮะก็สามารถเปลี่ยนท้องฟ้าสีสดใสให้กลายเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างน่ากลัวเหมือนกันนะครับตามภาพนะครับพี่น้อง ก่อนดูเนื้อข่าวนะครับพี่น้อง มาดูกันสิครับว่าประเทศชิลีนะฮะอยู่ตรงตรงส่วนไหนของโลกนะฮะเห็นไหมครับ ว่าอยู่ใต้ประเทศเปรูนะฮะซึ่งเปรูนั้นอยู่แนวเส้นศูนย์สูตรศูนย์สูตรของโลกนะฮะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก และก็ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะฮะ กับการเกิดอะไรครับพี่น้องปรากฏการณ์ลานีญาที่มีผลอยู่ทุกวันเนี่ยที่ประเทศไทยก็ได้รับอ้อมๆนะก็ยังหนาวเย็นหรือมีฝนกันเลยฮะแล้วก็มีผลทางอ้อมที่ประเทศไทยของเราฮะได้รับอยู่นะฮะ อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังนะฮะไว้ในคลิปต่างๆที่ผ่านมาพี่น้องจะเห็นว่าเมื่อเกิดลานีญาแล้วเนี่ย ทางด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยคือทางด้านบนของออสเตรเลียแล้วก็เอเชียอาคเนย์นะฮะรวมถึงบ้านเราด้วยก็จะมีพายุเยอะฝนตกมากและอากาศเย็นผิดปกติฮะ แต่กลับกันฮะทางฝั่งอเมริกาใต้ก็จะได้อะไรครับ ก็จะเกิดความแห้งแล้งนะฮะแห้งแล้งและอากาศก็จะอุ่นถึงร้อนเลยฮะซึ่งทั้งนี้รวมถึงด้านตะวันตกของทางตอนบนด้วยของประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะ นอกจากจะแห้งแล้งแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คืออะไรครับการเกิดไฟป่านะฮะครอบคลุมหลายพื้นที่ฮะอย่างที่เรารับรู้กันดี อย่างไฟป่าแคลิฟอร์เนียที่เกิดมาเมื่อปีที่แล้วนะโอ้โหกว่าจะดับได้นะ ป่ากันไปเป็นครึ่งครึ่งปีฮะ พื้นที่แถบอเมริกาใต้ก็ก็คงจะเช่นกันนะครับพี่น้องก็คือแห้งแล้งแล้วก็ง่ายต่อการเกิดไฟป่าเดิมทีที่ไปเจอข่าวผมก็นึกว่านี่คือผลของ จาก ลานีญาแต่ปรากฏว่า จากข่าวไฟป่าในชิลีครั้งนี้ด้านเจ้าหน้าที่ทางการท้องถิ่นนะก็นั่งยันยืนยันฮะระบุว่า ไฟป่าที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติฮะแต่เป็นฝีมือของคนที่ตั้งใจทำให้เกิดไฟป่าขึ้นนะ เนื้อข่าวก็มีอยู่ว่าคือเมื่อวานนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ มีข่าวไฟป่าที่โหมไหม้อย่างรุนแรงในภูมิภาควันปลาไอโซนะฮะ ตอนกลางของประเทศชิลีเนี่ยครับได้เปลี่ยนท้องฟ้าสีสดใสให้กลายเป็นสีแดงนะฮะทำให้ประชาชนหลายหมื่นคนต้องละทิ้งบ้านเรือนฮะเพื่ออพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย เจ้าที่ทางการชิลีนะฮะเปิดเผยว่าขณะนี้ไฟป่าได้ลุกลามไหม้อาคารบ้านเรือนไปไม่ต่ำกว่าสิบหลังฮะ แล้วหลังเผาไหม้พื้นที่ป่า ใกล้เมืองคิวพูฮะจนแต่จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บจากไฟป่าดังกล่าวนะฮะขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็สั่งอพยพประชาชนฮะกว่า สองหมื่นห้าพัน คนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงฮะ และก็ระดมกำลังเจ้าที่ดับเพลิงหลายร้อยนายเลยเข้าควบคุมไฟป่า ด้านสำนักงานสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะแจ้งว่าไฟป่าครั้งนี้นะครับน้อง เผาทำลายพื้นที่ ป่าไม้ไปกว่า สองพันห้าร้อย ไร่ฮะและก็เจ้าหน้าที่ที่ดับเพลิงนี้ก็กำลังใช้ความพยายามอย่างหนัก เพื่อเข้าควบคุมไฟป่าไม่ให้ลุกลามไปมากกว่านี้และได้ประกาศยกระดับเตือนภัยสีแดงด้วยแต่ในขณะนี้ไฟก็ยังไม่สามารถควบคุมได้นะครับและก็อาจลามสู่ภูมิภาคอื่น สรุปแล้วนะครับพี่น้องแม้ไฟป่าครั้งนี้ก็เป็นฝีมือของมนุษย์และมือซนนะแต่หากว่าจะว่าไปลานีญาหรือโลกร้อนที่นำไปสู่ไฟป่าโดยธรรมชาติตามปรากฏการณ์ นั้นนะ เหตุก็ไม่ได้ใช่อื่นไกลจากไหนนะครับปรากฏการณ์ที่เกิดมา มันก็มีต้นเหตุมาจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นแหละครับที่ทำให้วิบัติ จนทุกวันนี้ครับ สวัสดีครับ